สวัสดีครับผมจากเกตอิมพอร์ตนะครับผมวันนี้มานำเสนอนะครับรถ ATV 150cc นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ12 นิ้วนะครับเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับผมนะฮะดอกยางสวยมากเลยทีเดียวนะครับผม นะครับผม ล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอย 12 นิ้วนะครับผมนะครับตัวนี้มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์นะครับผม LED นะครับผม4ดวงเลยนะครับผม นะฮะไฟหน้าอีก2ดวงนะฮะเป็น6ดวงนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพร้อมเลยนะครับผม ครับผมมาดูตัวเครื่องครับผมเครื่องเนี่ยเป็นรุ่นยอดนิยมเลยฮะสำหรับรุ่นนี้เป็น 125cc 4 จังหวะนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องที่ทนทานมากๆนะครับผมลูกค้าดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองได้เลยครับผมง่ายมากสำหรับรุ่นนี้อะไหล่ก็สามารถเทียบตามร้านมอเตอร์ไซค์ในบ้านเราได้นะครับผมนะฮะตัวนี้ครับผมแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์นะครับผมเดินหน้า4ถอยหลัง1นะครับผมนะใช้คลัตช์มือนะครับผมนะครับใช้ร่วมกับคลัตช์มือนะครับเหมือนมอเตอร์ไซค์ผู้ชายนะครับผมเกียร์นะครับผมถอยหลังกดลงมาข้างล่างนะครับผมกดถอยหลังนะครับส่วนถ้าเดินหน้าครับเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับผมใช้ง่ายครับผมนะฮะตัวนี้เป็นระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับดูแลรักษาง่ายครับใช้เติมน้ำมันแก๊สโซฮอลเบนซินแก๊สโซฮอล95 91ได้เลยนะครับผมนะฮะมาด้านหลังนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับตะแกรงเหล็กขนาดใหญ่นะครับสามารถนำใส่นะครับวัสดุสิ่งของต่างๆได้เลยนะครับผม ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับผมนะฮะเป็นตะแกรงเหล็กขนาดใหญ่นะครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้านหลัง นะครับแล้วก็นี่ครับผม ไฟเบรกหลังนะครับผมขนาดใหญ่ท่อไอเสียคู่นะครับท่อไอเสียออกทั้ง2ปลายเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยเพลานะครับผม เหมือนรถยนต์นะครับขับเคลื่อนด้วยเพลาเหมือนรถยนต์เลยทนทานนะครับผมโช้คหลังขนาดใหญ่ นะครับผมนี่นะครับผมขับด้วยเพลานะครับผม ครับ นะครับตัวนี้เป็นเครื่องนะครับเนี่ยฮะที่ใส่สวิตช์น้ำมันเครื่องนะครับผม นี่ครับผมเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับผม นะครับลูกค้าสามารถดูแลเองได้นะครับนะฮะตัวนี้ก็เป็นเบรกนะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเบรกเท้านะครับนะฮะ นะครับนี่ครับมีแผ่นป้องกันความร้อนจากท่อไอเสียให้เรียบร้อย นะครับผมนะด้านบนนะครับตัวนี้เป็นเบรกหน้านะครับผมนะฮะเบรกหน้าก็สามารถที่จะล็อกได้เหมือนเบรกมือรถยนต์นะครับนะฮะคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับผม คันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นคลัตช์มือครับผมนะครับคลัตช์มือนะครับที่สตาร์ทเครื่องนะครับกดตรงนี้นะครับสตาร์ทเครื่องที่เปิดไฟหน้านะครับผมนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับแล้วก็แต่ นะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แต่ นี่นะครับผมบีป้อมนะครับตัวนี้เป็นโช้คน้ำมันนะครับเวลาสตาร์ทตอนเช้านะครับผม ครับหน้าปัดนะครับผมหน้าปัดก็ ตัวนี้นะครับผมโชว์ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาและก็เปิดไฟหน้านะครับผมนะฮะหน้าปัดก็จะมีตำแหน่งเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นโชว์ของแบตเตอรี่นะครับสวิตช์ไฟอยู่นี้นะครับสวิตช์เปิดสวิตช์นะครับนี่ฮะโชว์แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับผม ก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์ฮะตอนนี้เลข0คือเกียร์ว่างนะครับเดี๋ยวพอใส่เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4มันจะขึ้นมานะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับผม สตาร์ทเครื่องก็บิดกุญแจเรียบร้อยนะครับหน้าปัดขึ้นเรียบร้อยต้องบีบเบรกทุกครั้งนะครับถ้าไม่บีบเบรกสตาร์ทไม่ติดนะครับตัวนี้เป็น safety ให้ลูกค้านะครับผมต้องบีบเบรกก่อนนะครับพอบีบเบรกเสร็จแล้วนะครับลมก็มากดสตาร์ทที่ตัวนี้ได้เลยครับผมนะฮะ กดสตาร์ทที่ตัวนี้ได้เลยครับผม สตาร์ทติดง่ายเลยทีเดียวนะครับผม ครับผมสนใจทักกันมาได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทรและไลน์นะครับผม061นะครับ8933976นะครับเป็นเบอร์โทรและไลน์นะครับทักมาสั่งกันได้เลยนะครับสีก็มีน้ำเงินแดงดำนะครับเหลืองนะครับเขียวอ่อนเขียวไล่พางนะครับสีส้มนะครับมีนะครับผมลูกค้าทักมาสั่งกันได้เลยนะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับขอบคุณมากครับ